เบิ่งอุ้ยบักฮุงยายบวยเป็นหนามดีสั่ง
โอ้ยน้ำลายแตกเว้ยมันได้จงไหวอยู่
อืม
แม่แม่หาโมกินได้ได้บ่
กินได้ล้างมือก่อนค่อยกิน เขาบอกกี่ทีดอกลูก
กินอันใดลูก
ผมสุมกินได้กินน้ำกันดีว่า
กินได้กินน้ำกันกินเบิดสุคนนี่นะ มีหอดต้มขาหมูอืม
บ่ได้หวง บ่ได้หวงกินได้ล่ะลูก หาล้างมือไปลูกไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดวันอาทิตย์เด้อค่ะ พี่น้องมื้อนี้ตุ้มโฮมลูกหลานบ้านออบแก้วน้องนกเขียน
โอ้ยห่วง
ตุ้มโฮมกินสมบักฮุงปลาสองปลาลาตี้ยายบวย
อืม
ลุยหมู่เฮากินสมบักฮุงเจ้าผู้ใดบูอยู่ทางพุ่น
ไปทางฝุ่น จัก
มาเด้อกินข้าว
ไทแขกไทแขกห่อนห่อน
ตักสดเลยลูกบ่เป็นหยังมันเคยกินอันนี้เด็กน้อยบ่ฮู้จักใส่ช้อนกลางดอก
อืม
อืม
อีหลายแกะแป๊บเดียวเอง
เอออืมสมบักฮุงฝีมือสาวเจยอืมแกงเห็ดได้กินยังพ่อน้องกาย
อืมกินแล้ว
แกง กินกินแกงเห็ดยังได้กินแกงเห็ดยัง
กินละ
กินและติ <laughs> แซ่บบ่บ่มีแกงเห็ดเด้นี่มีแต่ต้มยำต้มยำขาหมูเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันกิน
แซ่บอยู่
ขาหมูบ่
สมบักหุงตุ่มโฮมบาทโอ้ยบ่าวบาทก็มาเลยนี่
นี่ดีมือกล้อง
ลุย อืม
ครับต้นตา
สมบักหุงนะ
อู้กระบยับมาไกลๆเคยไหม
เออเคยใหม่เด้แต่นี่
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเคยไหมเป็นจังสีบ่ยับมา
ยัน
พอแล้ว
ซอดบ่
อืมบ่มี
มีผักกะสีมีแก้วยำบ่
อื้อหือโตน
อืม
แก้วเต็มปาก
มากินนะโม
แก้วเต็มปากอยู่
กินเลย
เอาโมเอา
อ่ะ
ตักเออสามสามเอากระเด็นเลย
ลูกไก่กินแล้ว กินเขาวก็ไก่จ่อกินแล้วกินยา
โอ้
อืม
อืมโมก็ได้ดอกมันแบบ
ต้มยำขาหมูแซ่บตัว
รสชาติแจ๋วเลย
อืม
บัดนี้หอนๆนำ
ยังว่าอันใดขันกินคูก็สมบักหุ่งนี่เขาสอบ มาเด้อตาโดย
ได้ล่ะ
อืม
มาเด้อคุณพี่
พ่อใหญ่หึมเออ มาบอสิไปกอดเกียร์มาบ่อืม
ให้เรามากกับแบ่งให้เราแบ่งให้เราให้ก็อยู่ได้ปะ
อืม
แบ่งเอาไปให้เก
ไปแบกแกมา
หืม
ไปแบกแล้วมา
เอาอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เชิญมองแล้วไปแบะเลยล่ะ
นอนเด้สอง
อืม แล้วมาแซวซื่อๆต้องใส่หัวตั้มหัวปลาแดกแตกเนาะ
หัวเด้อ
หัวปลาแดก
เอาบ่เอาคำหนึ่ง
หืม อีเด้ยังอยู่
อืมมันจะไม่ได้
อ่ะเออเออเด้อขาหมูกินน้ำเลย
ได้บ่ล่ะลูกเออซับเอา
อืมซับเลยบ่
โอ้ยซ้ำเนี่ย
จับเลยบ่ อันนี้ได้เอาช้อนส้อมไหมเสียบปึ๊บทำเหมือนตา
อู้น้ำมัน
อืมอื
หนูชอบ
กินสมบังหุงอยู่บ่ลูกไก่อืมขาวเบ็ดเก้าก็หลาย
ไอ้มันมีแต่กระดูกข่อยต้องกินแต่ตอน
นะ
เนื้อ
มันยัง
ร้อนเนื้อเนื้อเนื้อ
มันมีเออนั่นเด้เนื้อ
กระดูก
แกงเห็ดแสบเนาะ
อีแอมมันมา
อืมไม่มีจะมีข้างใน
อร่อยกินจนหมดเลย
ข่อยก็บ่ฮู้คือกัน
ต้มขาหมูเหลือ กินแกงเห็ดหมด กับป่นปลาปลาหยังปลาหมอ
อืมเขาตำปูข่อยเขาบอกเขาคุยบอกมานำแต่เขาว่าอีแอมมานำปูเขา
คนปลาขิง
แอมมามาหา
อืมอ๋อ
มาตากเขาซะแม่กิน
มาเขาก็ไปเฮ็ดสูงว่ามาปะ
อืม
อันอีเกียวตุ้ยๆข่อยไปนี่
นั่นนี่ นักประแดกหายหลอหมอเขาว่าเขาเด้อ
อ๋อ
ถามจะมีบ่ถาม
ป้าป้าซีมยัง
มึงกินข้าวปุ้นมื้อนั้น
จิ้มหยัง
น้ำน้ำสด
พี่เอากระสามา มันมันมันสีใส่กระสาใส่ผลไม้ให้พี่แหม
เป็นจะได
เออ
กระสาหาสิบโลแหมนั่นเด้ปากกระสานั่นพอดี
ผล
ไปโอ้ยโอ้แม่ตาย
คันนั้นนี่ต้มทิมก้อนน้ำมัน
อ่ะคอยล้างนะ
ล้างกระซังต้มทิมเลย
บอก นะ
ต้มละงินทิม
เฮ็ดคนละสูตรเนาะ
อืม
อืมกินมันมันเดี๋ยวมันแซ่บ
บ่มันกับมันคือเก่า เออ
ขาหมูนะ
อืม
มันมันหมึกเมือกกันนะต้มต้มน้ำมันเมือก
โตเออเตอต้มน้ำแรงนะทิมเลยเพราะมันเดือดก็ต้มทิม
อืม
ทิมทิม
ยินทิมแล้ว
หมูข่อยผัดเมียนข่อยผัดหนึ่งก่อน
ต้มหลาย
มาเด้อมาเด้อตา
หนึ่งเหนือนบ่แตกได้
อืม เอ้า
ปันนี้พี่น้องหลาย
เอออืม
ของเท่
อืมโอ้ยข่อยมัก
อืม
เอาแบบตบท้ายปีก
นี่ปาร์ตี้
เอ้ยไม่สวย
นะ
อืม
เขาไปหิวยา
เขาไปห้องยาไป
ยกไปเลยพี่วะ
สองเดือน
เออ
สองเดือนสามสิบบาทได้เนาะหลานเนาะ
มันเหลือแต่กระดูกแล้วเนาะ เหลือเลยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยอันนี้แสบบาบาดเอ้า
โอ้โห
เออสาวเจยหักล้านจะได้ให้ตอนใหญ่อะอืม
อืม
เอาแท้
ไปหาเฮ็ดพอยังเรา
เอาเอาละ
หยอกกันแหย่กันอยู่สุดถูกบ่เห็นก็ว่า
อืม
มันม่วนแต่ใหญ่กับหลานมันเด้ข่อยว่า
ข่อยก็กินแต่ตอนข่อยละหากินแต่ตอนคา ตอนคาไหมมันหอมดี
ส้มตำ อร่อย
น้ำมันแสบเนาะ
มะเขือเทศด้วย
อืมเฉพาะผิวดีเนาะ
อืม
ถ้ากินแล้วผิวมันดีก็สิกิน มันมือละเป็นกิโลพุ่นล่ะ
จะพ่อผิวดีดำดีสีไม่ตกพ่อเขาวานดอกอืมร้านเขาแสบขาหมู
อืม อืม
อืม
ต้มขาหมูแซ่บจริง
ได้เจอก็เอาไปหายค่ะอุบาทตัวเอง
เอาอีบ่เบิดยัง
อืมเด้เขา
หลาน หลานเอาเขาอีบ่ละเอาเขาบ่
น้ำโมเอาเขาอยู่บ่ลูก
เอาอยู่บ่
ตายหัวล่ะบัก
อืม
สองถ้วยแล้ว
ฮุงมัน มันเฮิมเลย มันเหลืองแล้วเม็ดมันดำแล้ว
น้ำมันก็สีแสบๆอยู่ได้ละน้ำต้มเลยบ่อืม
แสบอยู่มันห่อน
ทำไมเขาต้มเขาสิเขาสิเขาสิคือสิสมแห้งเนาะ
เอาเขาอยู่วัดตี้
นะข้าวต้มนะ
เขาสิเออเขาสิต้มสมแบบอัน
อืม
สมแบบข่อยบ่กินเลยเลยมื้อนะ
นี้เลย เออ นี่นั่นน่ะโต๊ะเขา
โอ้ยยายแกชอบนะยายเบิร์ดเนาะ
แต่ว่ามันสมข่อย
เขาต้มสม
ข่อยแสบ
บ่คือข่อยบ่เอาเลย
ต้มมันคล้ายๆต้มเล้ง
อืม
ข่อยแสบที่มื้อนั้น
มาปรุงนอกหม้อ
อืมมันก็แซ่บอยู่หักกันนี่แต่ข่อยคันสมแห้งข่อยก็อัน
ข่อยมัก
เวลาซดมันถึงนะ
นี้คือกัน
อืมอืม
ยายเนาะ มันซีดเออ
ขันมันสมแห้งแล้วค่อยถอยเลยได้ข่อย
เป็นแซ่บ
เดี๋ยวก็จดเช็ดเขียว
มันบ่แซ่บมันก็
แม่น
โอ้ไหนดิแม่นี่คือบอกแกพี่มันบ่แซ่บว่ะ
ไอ้
อะไร
อืม
ไม่รู้
อืม
อืมเจ๊แก้วสมบักหุ่ง
โอเค
กินมันนะบะ
อืมจิ้มเบิ่ง
อืม
ลืมแล้ว
แก้วสมบักหุ่งมันจะเข้ากันบ่
อืม
อืมจิ้มเบิ่งจิ้มเบิ่งอืมกรอบดีเออ ให้เชฟบาทเป็นเทิงเชฟเป็นเทิงพาน เป็นเทิงนายพราน
ก็จะบริการเลย
อืมเป็นเทิงบริการ
อันนี้มันจะออกหวานหวาน
อ่ะก็มาตัดอันนี้ ตัดปลาแดกเพียง
บริการผู้ดากยังเมาแตรุด
อืม
กันขี่รถน้ำน้ำไข่แน่ล่ะ
จะเมาเลยเด้ อ
มามาเด้อกินข้าวง่ายห้อยบ่
เราก็หายเสียเลย
ตั้งเกิดเพิ่นมา
ไม่หอยได้ล่ะ
ง่ายห้อยเงินเงินติดล้อ
หล่อบ่หมุน
หล่อบ่หมุน ใช่เสือคือเงินติดล้อมัน
เอาคือเห็นเราอยู่นะ
มันอุ้ยนี่ก็ช่วงนี้เขาไม่บ่เนี่ยได้หมอลำขอเขามาหาหมองลุง
ฝนมันตก
เนาะ
อืม
ชื่อพูดแล้วไปลงอยู่โรงเรียน
หนาหนาวคุณ
ไม่ทำตัวเขาก็ท่านมา
อืม
อืมฝุ่นหนาปี
อืม
ยัง
ใหม่
ใกล้ๆครับใกล้ๆปีใหม่อยู่
ลองกิน อืมแน่หนาวหนาวหนาวอืม
ต้นหมอลำเพราะเขาก็มาแต่สุดดำแหล้ว
กินบ่
หืม
กินบ่
อิ่ม
ลองชิมดู
กินเบิ่งกินเลยละอืมกินเลยโอ้ยปั่นเอาเลยปั่นเอากี่หินแห่บานให้
ไปเข่ากันอยู่เดี๋ยวกินถั่วแล้ว
ตัว
สังเกต
มันแข็ง
หืม อืมหมดนะทำกินกับข้าวพอดีเลย
อืม
บอกว่าเอาตอนประแดกใจ มันใจดี
ใส่ใส่ใส่อืมใส่กับใส่ผักกันเลยบัดนี้
อืม โอ้แต่ปลาแดกปลาแดกเขาหอมดี
เขาสั่งมันไปกินนั้นเขาบอกว่าละเจยว่ามันแสบหรือมันบ่แสบ
อันไหน
อืม
มันน่ะ
ล้างมือเลย
แซ่บป่ะ
เขาว่าแสบอยู่ติ
อืม
คนสั่งมัน
อืม
เอฟซี
ยายปี้บ้านน้องบัวของเอฟซีที่อืมมาอันใดหัวเนี่ยเราไปฝังอาจจะพุ่นน้ำอันไหน
ข้าวนิดหนึ่งก็ได้
ไป
เอานิดนึง
นี่ค่ะ
อืมอิ่มไหมยายอิ่มไหม
อิ่มแล้ว
กินเยอะ
จะได้แบ่งกันคนละครึ่ง เอาไหม
อืม
ไปเลยไปเลยปลาสองเนี่ย
อย่างเงี้ย
กินแล้วบ่
มันยังแก่แก่เผ็ดแก่เผ็ด
เอาไว้ตายูนพอดีเลย
ยังว่า
ประเทศไทยเด็ก
คอยขึ้นหอด
เออ
มา
ประสองจนว่า ป้า
สม
แกไหม
สมพอแต่ป้าว่างงงๆเหมือนขาดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม เออ
เหมือนขาดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
พอแล้วอยู่เนาะ
เนาะโอ้ยอยู่จนว่านี่
เมื่อไรจะไปเอาถวย มันยังหัวเอา
เอาโทรศัพท์ใส่ถุงยางไว้เดี๋ยวถุงยางเสียบอกฮุงใส่ถุงยางผัดเอาโทรศัพท์ใส่ถุงยางไว้ไปแช่ตู้เย็น
ใส่ถุงยาง โอ้
โอ้ยปวดหัวมันบ่ธรรมดาตัวนี้
ข่อยบ่ว่าผู้ใดดอกเพราะว่าข่อยเป็นดุ
เออคนเฮาจะได้จังเอาใส่มือค่ะเอาใส่มือเนี่ยเออถึงไว้สวยนี่สวยใหม่พูดไปนานอยู่ปุ่นเห็นไหม
อะไรลูก ไปเรียนโรงเรียน
ไอ
จริงใจ
ไอญี่ปุ่นไหมอืมอืมอืม
มื้อนี้บ่บ่สมซ้ำมื้อนั้น
อืม
มื้อนั้นแซ่บ
อันนี้ฝีมือเขาเจย
ฝีมือเจย
อืม
อืม
เอาหน้าหน้าแดงเราเฮ็ดสมกว่านี้
บ่ต้มขาหมูมันต้องออกส้มแหล้วเนาะ
อืมส้มไปผัดแซ่บมื้อนั้น
คันบ่ส้มมันบ่แซ่บ
อืม
เป็นคนบ่มักสม
โอ้เฮ็ดรสจัดอยู่แล้ว
อืม
อืม
จัดแต่แต่บ่สมข่อย
อืมเป็นจังได
บัด แถมแถมสมแถมมันแสบนำมื้อนั้นมันหอม
อืม
หอมพริกพริกเผาไหม
อืม
หอมบักนาวพร้อม
อืมแล้วพ่อเพิ่นยังอยู่เราหมักอืม
อืม
กินซื่อๆ
มากมากมาก
มักปานนั้นก็ยังเอาเมียอยู่เนาะ
อืม
อืม
ว่าเอาหน่อใหม่ให้เร็วๆกัน
มันคนละมัก ชอบ ชอบกิน
อืม
อันนี้ก็รักหลงเนาะ
ไม่เอา
เล็กๆ
คนในเฮือนเขาว่าหน่อไม้พะนานบ่แซ่บติมันบ่แซ่บคือหน่อไม้ปลาเขาว่า
อืมเอออีหลีว่ะ
หน่อไม้น้อยๆนะ
มันคนละนี่
น้อยๆนะเขาเอิ่นนะลวกอะไรนะ
น้ำไม่หัวเออนั่นสิตอนมันออก
หวาน
ยิบอืม
นั่งจะให้บอกให้สอนอยู่เนาะ
ๆให้กินหน่อย
อืม
บ่เคยกินเนาะน่ะบ่าว
ครับ
เคย เคยเคยอยู่หนอใหม่นี่เนาะ
กิน
เคยบ่
บอก
ติโอ้ยอีหลีตัวละป่ะ
บอกว่าบ่ก็บ่เป็นหยัง
เออ
แสบหมดทุกอย่างได้กินมัน
อืม
เคยแต่กินแต่แบบว่าแบบไม่ต้องเกะเขาทำ
แบบเขาเฮ็ดสำเร็จ
สำเร็จครับ
อืมเนี่ย
โอ้
อ่อนว่าลืมอีหยังอีหยังมันคือเวิงเวิงเวงเวง
อืม
อืม
อืมเจ้าเฮ็ดคือเขาในเฮือนไปเนาะนี่
อืมอ่า
นั่น
แล้วกินของ
อืมจิ้มตัวนี้อืมนี่ตัวนี้เอ้า
หวานบ่
คันคันมีต้นนี้เราหาบักฮุงเลยได้เนี่ย
อืม
อืม
เอาบักฮุงมาตั้มแกมเลย
อืม
อีอีอีตาไปเงียบแล้ว
อืมอืมจะเอ็มไปเงียบกิ๊บเลย
เหงาเลยเนาะ <laughs> นู่นนี่ทางนู่นนี่เหงาน่ะ นั่งเบิ่งแต่รูปร้านนี่แหละนะ
มันของอย่างกระจกลบค้นข้าง
โอ้เดี๋ยวเบิ่งรูปร้าน
ขนงอกเยอะเดียวลกลง
ไม่ถูกเนาะคีบไม่ถูกสักที
เออ
<laughs> คีบไม่ถูกเส้นนาทีดึงแต่เส้นไอ้นี่สีดำ
อาบาดว่าคันลกพอสิบเทือเส้นคันมันงอกขึ้นมาใหม่ลกพอสิบเทือมันบ่มีเซลล์ขึ้นมาใหม่ได้แม่มันว่ามันบอกข่อยอย่าลกหลายมันปลูกมันว่า
แม่นบอ
มันกี่การลกเนาะมันก็หาแนวเว้าตัว
บ่นะ เออ
อืม
ออกแนวด็อกเตอร์ไปซะงั้น
อืมโอ้มันขี้ข้านอืม
อะไรก็แต่สลัดเว้าหมดละมัน มันถามข่อยดูหลายจุข่อยว่ามึงอยู่ซื่อๆในบาดแม่รำคาญขาดเว้านำ
กินสมจะสีก็ก็คือเห็นอันข่อยเบิ่งคลิปเขมรแหมแม่ทัพภาคที่สองแหมเราตำสมบะฮุงให้ลูกน้องเรากินซีม
อืม อืม
แซ่บบ่ล่ะวะซีมเบิ่งลูกน้องก็ซีมซีมเข้าไปแล้วแซ่บท่านว่าหวานเจี๊ยบ
อืม
มันก็ผิวปาก ข่อยรวย
มันแม่นบักอันนั้นบ่บักอายักษ์นั่นบ่
อายักษ์นั่นล่ะเออ
อ่าอายักษ์นั่นน่ะ
เห็นแต่อีแปงว่า
แซ่บบ่ล่ะวะ
เมื่อวานไปเอาหน่อใหม่นี่พี่เจยมันว่า
อืม
อืม
มันมาส่งไก่เด้เมื่อวาน
อืม
ข่อยโทรสั่งไก่มัน
พอเห็นเขามาชมไก่ลูกค้าเจ็บ
เออให้มันเอามาให้เมื่อวานบ่มีเบอร์มัน.
ทางร้ายจับ อืม